สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า พอดีผมจะมากินข้าวกับน้ำพริกครับ
นี่ไม่เปิดไฟอย่างนี้ คลิปนี้ ทำอย่างนี้
มันมืดไปนิดนึง
เอามืด
น้ำพริกเอ็มโอชาครับ ราคา สิบห้า บาทก็เป็นน้ำพริกลงเรือกรอบนะครับ กับพระเอกของเราที่จะกินคู่กันในวันนี้ก็คือ
นี่เอาภาพของใครมาโชว์หรอมัน มันจะยุ่ยนะ คล้ายๆไง
โคแซบครับผม มีเครื่องหมายฮาลาลชัดเจนเรียบร้อยนะครับ โคแซบนี่เป็นน้ำพริกแคบวัวรสน้ำพริกเผานะครับ ราคา ห้าสิบห้า บาท ผมซื้อมาครับ ข้างล่างนั้นก็จะมี โอเคเดี๋ยว ส่วนผสมของน้ำพริกที่เหลือนะครับ ก็คนๆรวมๆกันไปนะครับ อ่า อืม อือหือ
เมื่อวานในวันที่สาม คนที่ไม่ได้มันเองอ่ะวุ่นวายใหญ่เหมือนเนี่ย ได้เรื่องอ่ะ ยังมีโอกาสที่จะทำได้อยู่ลงทะเบียนลงแก้ไขอะไรความผิดตรงไหน
ครับวัวครับ อร่อย อืม เมนูข้าวทั้งหมดนี้ครับ น้ำพริกลงเรือกรอบ สองซอง สามสิบบาท ข้าวเซเว่นสองถ้วยสามสิบบาทเป็นหกสิบ แล้วก็ ตัวนี้ห้าสิบห้าบาทนะครับ อืม ห้าบาท
เรื่องอยู่เรียน
ชัดเจนนะครับว่าในนี้ ที่ผมนั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มคือของฮาลาลล้วนๆครับ ฮาลาลไม่ อร่อยด้วย สืบเนื่องจากเมื่อคืนนะครับ ผมอยากจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะอยากจะต้มน้ำร้อนกินมาม่า แต่ก็ไม่ได้กิน เพราะว่าตัวเองนั้น เปลี่ยนใจมากินข้าวแทน ก็ซื้อไอ้โคแซบมาไว้สองห่อนะครับไว้กินกับข้าว แล้วน้ำพริกนี่เพิ่งซื้อเมื่อเช้าอร่อยเลยครับ พี่น้องครับ มีอะไร เองแล้วครับ ฟินมากเลย อืม น้ำพริกก็กรอบ แคบวัวก็ยังอร่อย อืม อืม นะครับ ผม อืม ผมอยากจะบอกว่าอร่อยครับ ชอบ อันนี้ไม่ได้อวยใครนะ พูดตรงๆว่าชอบ ไม่ได้ชอบธรรมดา ชอบมากๆด้วย อืม ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตมาพูดถึงน้องๆที่ เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟคลอกที่ รถทัศนศึกษาก่อนนะครับ ว่า ขอแสดงความเสียใจกับน้องๆด้วย เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมเรานะครับ นี่คือความประมาทของเจ้าหน้าที่ แต่ถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อ สองปีที่แล้ว มีใครจำได้บ้าง ที่อำเภออะไรผมจำไม่ได้แล้ว แต่อยู่จังหวัดหนองบัวลำพู มีนายตำรวจ คลุ้มคลั่ง เอาปืนไล่ยิงคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ให้เขาเสียชีวิต รวมทั้งเด็ก ที่ยังนอนอยู่ใน ศูนย์เขาเรียกว่า พัฒนาเด็กเล็ก จนเด็กทั้งหมดต้องเสียชีวิตลงนะครับ และหลังจากนั้นครับ อ๋อไม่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 ทั้งหมดอ่ามีเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้เสียชีวิต เพราะเด็กได้หลับไป คนร้ายไม่ทราบว่าเด็กหลับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเด็กคนนั้น เหลือรอดมาหนึ่งคน แล้วก็คนร้ายออกจากสถานที่แห่งนั้น แล้วก็ไป ใช้อาวุธ ทำร้ายคนให้บาดเจ็บล้มตายอีกหลายคนนะครับ แล้วก็กลับไปที่บ้าน ไปทำสิ่งที่คนทั่วไปก็นึกไม่ถึงว่าจะกล้าลงมือ คือฆ่าทั้งภรรยาและลูกให้ตาย พร้อมกัน จากนั้นก็ไม่มีการจัดงานศพเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีคนหลายๆคนไม่อยากให้จัดงานศพ สาปแช่งให้คนตายนั้นตกนรก ทุกวันนี้ผมไม่มั่นใจว่าญาติพี่น้องของคนตายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะให้อภัยกันได้หรือยัง
ขอร่วมไว้อาลัยแด่ผู้เสียชีวิต
อืม อันนี้แนะนำคนนับถือศาสนาอิสลามอย่างง่ายๆนะครับว่า ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออก น้ำพริกลงเรือ น้ำพริกลงเรือกรอบ แล้วก็โคแซบเนี่ย กับข้าวเปล่า สามารถเป็นอาหารมื้อหนึ่งได้แล้วครับ อร่อยด้วย โอเคนะครับ ก็มา เจอกันทักทายกันประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวที่เหลือนี่ผมจะกินต่อให้หมดนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ภาพตรงไหนไม่ชัดยังไงก็กราบขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่องนี้เหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ หมายเลขบัญชีธนาคารก็หมายเลขเดิมนะครับ ก็คือธนาคาร ทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต กินต่อให้หมดเลยนะครับ โอเคแล้วครับ อืมไปละ เดี๋ยวไปกินที่เหลือต่อ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ